ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ฟลอเรียน เวียสจะเข้ากับลิเวอร์พูลได้อย่างไร ระบบแท็กติกเหมือนเดิม แต่มีนักเตะที่ไม่พอใจ ลิเวอร์พูลไม่รีรอในตลาดนักเตะหลังจากคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ เดอะเรดได้ตกลงคว้าตัวเจเรมี่ฟริมปงเพื่อมาแทนที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนไปแล้ว และยังเดินหน้าหารือเรื่องมิลอสเคอร์เคสของบอร์นมัธแต่ที่น่าประทับใจที่สุดคือพวกเขาดูใกล้จะได้ดาวเด่นของไบเออร์เลเวอร์เซนฟลอเรียนเวียสมาร่วมทีมที่แอนฟิลด์ดาวเตะวัย 22 ปีผลงานโดดเด่นในฐานะหนึ่งในกองกลางตัวรุกที่ดีที่สุดของโลกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และเป็นหัวใจสำคัญที่ช่วยให้เลโวเซนคว้าดับเบิลแชมป์บุนเดสลีกาและ DFB โพคาลในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ที่ไร้พ่าย เวียตซึ่งเป็นที่ต้องการของทีมบาเยิร์นมิวนิกที่มักฉกผู้เล่นเยอรมันดาวรุ่งไปเสมอ มีใจตั้งมั่นที่จะย้ายไปเล่นที่เมอร์ซีไซด์ การเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลกับเลเวอร์เซนกำลังดำเนินไป ด้วยค่าตัวมหาศาลที่ต้องจ่ายนั้น น่าจะเป็นสถิติสโมสร และดูเหมือนว่าฟลอเรียนเวียตจะช่วยทีมเรดป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าได้แน่นอน นี่คือการย้ายทีมที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับแฟนลิเวอร์พูลแต่คำถามคือเวียตจะเข้าไปอยู่ในทีมของอาร์เนอร์ สล็อตได้อย่างไรฟลอเรียนเวียตจะเล่นตำแหน่งไหนในลิเวอร์พูล ความหลากหลายในการเล่นของเวียสทำให้เขาเป็นนักเตะที่น่าสนใจ แต่ดาวเตะเยอรมันคนนี้โดดเด่นในบทบาทกองกลางตัวรุก เขาประสบความสำเร็จในระบบ 3-4-2-1 ของชาบี้ อลอนโซ ซึ่งตอนนี้เป็นผู้จัดการทีมเรอัลมาดริด โดยเล่นในตำแหน่งหมายเลข 10 ฝั่งซ้าย ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาลงเล่นบ่อยที่สุด จริงๆ แล้ว 68% ของเวลาที่เขาลงสนามนับตั้งแต่ต้นฤดูกาลที่แล้ว คือการเล่นในตำแหน่งนี้ถ้าลิเวอร์พูลไม่เปลี่ยนแปลงระบบหรือแท็กติกมากนักในฤดูกาลหน้า ก็น่าจะเป็นไปได้ว่าเวียสจะทำหน้าที่เป็นกองกลางตัวรุกที่สูงที่สุดในระบบ 4-2-3-1 ของอาร์เนอร์ สล็อต โดยจะเล่นอยู่ใกล้กับกองหน้าตัวเป้าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามในฤดูกาลหน้า เพื่อหาพื้นที่ระหว่างกองกลางและแนวรับของฝ่ายตรงข้าม ถ้าลิเวอร์พูลยังคงเล่นในสภาพแบบปัจจุบัน เวียสจะต้องทำงานเชิงรับมากกว่าที่เขาเคยทำที่ไบอารีนาแต่โดยรวมแล้วทีมต้องการให้เขาอยู่ใกล้กับเขตโทษของคู่แข่งมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะผลงานเชิงรุกของเขาคือเหตุผลที่ทำให้ค่าตัวของเขาสูงลิ่วตั้งแต่ต้นฤดูกาล 2023 ถึง 2024 เวียสทำไปแล้ว 34 ประตูและ 33 แอสซิสต์ในทุกรายการ ด้วยการวางตัวที่ยอดเยี่ยม ความคล่องตัว และความสามารถในการสร้างโอกาสยิง ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่น่ากลัวที่สุดในยุโรป เขาเป็นคนแอสซิสต์มากเป็นอันดับ 2 ในฤดูกาลล่าสุดของบุนเดสลีกาและแน่นอนว่าจะช่วยลิเวอร์พูลในการเจาะแนวรับที่ตั้งต่ำและจำกัดพื้นที่แต่เวียสไม่ใช่นักเตะที่มีทักษะแค่แบบเดียว เขายังเคยเล่นในตำแหน่งอื่นภายใต้การคุมทีมของอลอนโซ รวมถึงการเล่นริมเส้น และแม้กระทั่งกองหน้าตัวเป้า หากลิเวอร์พูลไม่เซ็นกองหน้าตัวเป้าใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้เวียสอาจจะถูกคาดหวังให้เล่นเป็นกองหน้าปลอมหรือ false nine ให้กับทีม หรืออาจจะเล่นในระบบ 4-2-4 ร่วมกับกองหน้าลึกอีกคน ซึ่งเป็นระบบที่สล็อตเคยใช้บ้างในฤดูกาลนี้ และได้ผลดี ใครในทีมลิเวอร์พูลจะตกอยู่ในความเสี่ยงในฤดูกาลหน้า นักเตะหลายคนในทีมลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันกำลังรอคอยการมาของเวียสด้วยความกังวล ดาวเตะทีมชาติเยอรมันที่มี 29 นัดในทีมชุดใหญ่จะได้ลงเป็นตัวจริงทันที และนั่นจะจำกัดเวลาการลงสนามของคนอื่นๆอย่างมาก โดมินิกโซโบสไลเป็นคนที่น่ากังวลที่สุดกับการมาของเวียส เพราะตำแหน่งกองกลางตัวรุกที่เขาเล่นอยู่ มีความเสี่ยงที่จะเสียให้เวียส นักเตะชาวฮังการีรายนี้มีบทบาทสำคัญต่อความสำเร็จของลิเวอร์พูลในการคว้าแชมป์ด้วยความขยันและผลงานยิงประตูเป็นระยะ แต่ผลงานในเชิงรุกของเขายังถือว่าไม่โดดเด่นนัก โดยทำได้แค่ 6 ประตูและ 6 แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ซึ่งต่ำกว่านักเตะอย่างจัสติน ไคเวิร์ด อเล็กซ์ อีโวบี และแอนโทนี อีแลงกาอีกคนที่น่ากังวลคือเคอร์ติส โจและฮาวิเอลเลียตโดยเฉพาะโจนที่ถูกใช้งานในตำแหน่งกองกลางตัวรุกในฤดูกาลนี้ แม้ว่าเขาจะถูกใช้ในบทบาทกองกลางตัวรับ 2 คนในระบบของสล็อตบ้าง ส่วนเอลเลียตอาจจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้เนื่องจากกังวลเรื่องเวลาลงสนาม และเขาก็ไม่มีความหลากหลายในการเล่นเหมือนโจนหรือโซโบสไลตำแหน่งหมายเลข 10 คือที่ที่เขาเล่นหลักและเวลาลงสนามของเขาในฤดูกาลนี้ก็หายากอยู่แล้ว เขาลงเล่นเพียง 28 นัดในทุกรายการ และการมาของเวียสจะทำให้เขาถูกดันลงไปในลำดับการเลือกตัวมากขึ้น TNT Sport รายงานว่าสตีเวน เจอราร์ดตำนานนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่ต้องจับตามองในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้า และเขาก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งกับความสนใจในตัวฟลอเรียน เวียสในขณะที่การเจรจายังคงดำเนินต่อไปผมคิดว่าคุณต้องซ่อมแซมหลังคาในขณะที่พระอาทิตย์ยังส่องแสงอยู่ และเราไม่เคยมีช่วงซัมเมอร์ที่ยาวนานในปีที่แล้ว เพราะเรามีทีมที่ดีและผู้เล่นที่พร้อมจะท้าทายอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณต้องการก้าวไปสู่ขั้นต่อไปสิ่งสำคัญคือคุณจำเป็นที่จะต้องพัฒนาตัวเองต่อไป และพยายามต่อไปเรื่อยๆ ดังนั้นเจเรมี่ ฟิมปงจึงเข้ามาและก็เสร็จสิ้นไปแล้ว และแน่นอนว่ามีข่าวลือมากมายที่แพร่สะพัดไปทั่ว นักเตะที่เก่งและมีพรสวรรค์จริงๆ ผมมั่นใจมากว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งขึ้นในปีหน้า และใช่ผมเห็นข่าวลือที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับฟลอเรน เวียสสำหรับผมแล้วเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์มาก เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมภายใต้การคุมทีมของชาบี้ อลอนโซที่ไบเออร์เลเวอร์เซนและแน่นอนว่ามันน่าสนใจเลยทีเดียวถ้าหากเขาย้ายมาที่สโมสรลิเวอร์พูล ทายกันถูกไหมอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ มิดฟิลด์ลิเวอร์พูลเผยกับสื่อแบบไม่อ้อมค้อม ถึงนักเตะทีมคู่แข่งที่ทำให้เขาหงุดหงิด จนอยากไล่เตะให้กลิ้งมากที่สุด แม็กอลิสเตอร์ดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาย้ายจากไบรตันมาประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลโดยเขามีส่วนสำคัญช่วยทีมจากเมอร์ซี่ไซด์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นผลสำเร็จในซีซั่นที่ผ่านมา เพิ่มเติมจากที่เขาได้แชมป์โลกปี 2022 กับทีมฟ้าขาว หลังค้าแข้งกับถิ่นแอนฟิลด์เป็นซีซั่นที่ 2 แม็กอลิสเตอร์กลายเป็นกำลังสำคัญของอาร์เนอร์ สล็อตนายใหญ่คนใหม่ซึ่งส่งเขาลงเล่นเมื่อซีซั่นที่ผ่านมารวม 49 นัดในทุกรายการ กระทั่งเมื่อไม่นานมานี้แม็กอลิสเตอร์เผยกับสื่อว่ามีนักเตะทีมคู่แข่งหนึ่งรายที่มีลีลายั่วโมโหจนทำให้เขาอยากไล่เตะมากที่สุด คุณรู้สึกอยากไล่เตะเขาและแม้เขาจะลุกขึ้นมาได้หลังจากคุณทำแบบนั้นมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นผู้ชนะเดอะมิเรอร์ตีแผ่คำพูดของสตาร์เรดแมชชีนที่มีต่อแจ็คกรีลิชปีกทีมแมนซิตี้ทั้งนี้แม็กอลิสเตอร์ได้ต่อกรกับกรีลิชรวมทั้งหมด 4 นัดแบ่งเป็นช่วงที่กองกลางอังกฤษยังค้าเกือกกับแอสตันวิลล่า 1 นัดและย้ายมาเป็นขุนพลทีมแมนซิตี้แล้ว 3 นัดโดยกองกลางอเมริกาใต้ชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 2 นัด กราเฟนแบกปรับตำแหน่งเปลี่ยนชีวิตสล็อตพาหงซิวแชมป์กู้แดนกลางลิเวอร์พูลบทวิเคราะห์กราเฟนแบกโชว์ฟอร์มสุดแจ่มหลังอาร์เนอร์ สล็อตปรับตำแหน่งเป็นกองกลางตัวรับช่วยลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2024-2025 พร้อมคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของลีกไรอันกราเฟนแบกทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากๆในตำแหน่งกองกลางตัวรับถือได้ว่าเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในฤดูกาล 2024-2025 โดยอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือชาวดัตช์เป็นคนที่มอบโอกาสนี้ให้กับเขาจนโชว์ฟอร์มสุดยอดให้กับลิเวอร์พูลแนวทางการเล่นของกราเฟนแบกสร้างความตื่นตาตื่นใจอย่างมากโดยเฉพาะทักษะการครองบอลและการผ่านบอลที่แม่นยำรวมทั้งเทคนิคการเอาตัวรอดในยามคับขันเป็นหนึ่งในจุดสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้สตาร์ชาวดัตช์วัย 23 ปีซึ่งคว้ารางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2024-2025 เป็นหนึ่งในแข้งที่สร้างความฮือฮาอย่างมากจากการปรับเปลี่ยนตำแหน่งและแน่นอนว่ากราเฟนแบกได้ดิบได้ดีขนาดนี้ต้องยกเครดิตให้กับความกล้าของโค้ชอาร์เนอร์ กล้าเสี่ยงในการปรับตำแหน่งใหม่ การปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ครั้งแรกของโค้ชอาร์เนอร์เมื่อเข้ามารับงานกลุ่มบังเหียนสโมสรใหม่ก็คือการสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการใช้งานอดีตดาวเตะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกประเด็นที่มีการพูดถึงกันมากในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งช่วงซัมเมอร์ก็คือการที่หงแดงโดนมาตินซูเบเมดี้มิดฟิลด์ตัวรับชาวสเปนิชปฏิเสธอย่างไม่ใยดีแต่นั่นเป็นการแสดงให้เห็น2สิ่งที่อาร์เนอร์ต้องการได้แก่กองกลางตัวรับขนาดแท้และเขาไม่คิดใช้งานวาตารุเอนโดในตำแหน่งนี้ ตำแหน่งดังกล่าวเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากๆฤดูกาลล่าสุดแต่กุนซือชาวดัตช์กล้าได้กล้าเสียด้วยการเลือกใช้แผนพิเศษในการใช้งานกราเฟนแบกซึ่งย้ายมาร่วมทีมในตำแหน่งกองกลาง box to box และเคยเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับแค่ 45 นาทีในยุคเจอเกนคล็อปและแค่เกมเดียวตอนอยู่ที่เยอรมนี สิ่งที่ดูเหมือนเป็นการแก้ไขปัญหาในระยะสั้นกลับพัฒนาขึ้นมาอย่างน่าประทับใจในช่วงหลายเดือนแรกของซีซั่น 2024-2025 จนกลายมาเป็นองค์ประกอบสำคัญของการลุ้นแชมป์และความก้าวหน้าของลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกช่วงครึ่งซีซั่นแรกกราเฟนแบร์กทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะในเกมที่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมทั้งเชลซีและแมตช์ที่บุกเสมอปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วย นอกจากนี้ดาวเตะชาวดัตช์ยังคุมจังหวะการเล่นในแดนกลางได้อย่างยอดเยี่ยมบนเวทีแชมเปี้ยนลีก ยกตัวอย่างเกมไล่ต้อนเอซีมิลาน ไบเออร์ลูเซนและแมตช์กระซวกเรอัลมาดริดซึ่งเขาจัดการลูก้าโมริชและเอดูอาโดกามาวินกาจนอยู่หมัด สิ่งเหล่านี้เป็นการแสดงให้เห็นว่ากราเฟนแบร์กไม่ใช่นักเตะพรสวรรค์และความสามารถในการปรับตัวเท่านั้น แต่ต้องยกความดีความชอบให้กับความกล้าในการตัดสินใจ และการฝึกซ้อมของโค้ชอาร์เนอร์ด้วยเช่นกัน การตัดสินใจครั้งสำคัญจากเฮดโค้ชการตัดสินใจของโค้ชอาร์เนอร์ในการปรับเปลี่ยนตำแหน่งกราเฟนแบร์กให้ลงมายืนต่ำในแผงมิดฟิลด์เป็นแท็กติกที่มีผลกระทบอย่างมากในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกหรือไม่ คำตอบก็คือความสำเร็จของหงส์แดงในซีซั่นนี้ กราเฟนแบร์กสามารถพัฒนาให้ดียิ่งกว่านี้ได้อีกไหม อาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีสักหน่อยหากวิจารณ์ผลงานของกราเฟนแบร์กแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่นักเตะยังต้องพัฒนานั่นก็คือการยิงประตู โดยเขาไม่สามารถยิงประตูได้เลยในทุกรายการและทำได้เพียง 4 แอสซิสต์เท่านั้น แน่นอนว่ากราเฟนแบร์กจำเป็นต้องเรียนรู้ในหลาย ๆ เรื่องเพราะปัจจุบันความต้องการมิดฟิลด์ตัวรับมีการเปลี่ยนแปลงไปจากสมัยโคลดมาเกเลเล่แต่กระนั้นกราฟพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาเหมาะกับเกมลูกหนังสมัยใหม่ เรื่องที่น่าสนใจในซีซั่นใหม่ก็คือโค้ชอาร์เนอร์จะตัดสินใจลงทุนกับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่ เพื่อขยับกราเฟนแบร์กขึ้นไปเล่นสูงขึ้น และทำให้เขามีโอกาสยิงประตูมากขึ้น เวลาเท่านั้นที่จะบอก หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ